แมวเมียวมีพัสดุมาแล้วน้องเมียวเฝ้ารอกันใหญ่เลย <laughs> เมียวเฝ้ารอรับกันใหญ่เลยครับสาธุสาธุ เมียวเมียวเฝ้ารอรับพัสดุกันใหญ่เลย โอ้อยากกินอยากกินอาหารลูก แมวเมียวรับพัสดุแล้วลูกเหรอโอ้น้องอะไร มณีนิน ดำขาวใหญ่ น้อง ดำเล็กตาหวาน มีพัสดุมาส่งถึงหลวงปู่สองกระสอบใหญ่ๆเนาะ สองกระสอบใหญ่ๆเป็นอะไรลูกเป็นอะไรเอ่ยอาหารสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยงชนิดเม็ด อาหารสัตว์เลี้ยงชนิดเม็ดสองกระสอบกระสอบละ กระสอบละเท่าไหร่ลูกกระสอบละยี่สิบกิโลกรัม ยี่สิบกิโลกรัมครับ เป็น อาหาร อาหาร The Dog The Dog อาหารยี่สิบกิโลกรัมเนาะ ยี่สิบกิโลกรัมสองกระสอบครับสำหรับอาหารน้องหมาเนาะอาหารน้องหมา ไปให้น้องหมาที่วัด กูเต้าวนารามเนาะตอนนี้มีน้อง เด็กๆเล็กๆน้องเด็กใหญ่ๆน้อง น้องน้องน้องแดง <laughs> รออยู่นั่นเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุส่งมาจากคุณโยมกฤชพร และคุณโยมกรุ๊ปซึ่งเป็นเพื่อนกันเนาะได้จัดส่งมาให้ ส่งมาถึงอย่างหลวงปู่ให้หลวงปู่ได้เป็นสะพานบุญส่งให้น้องๆหมา วัด กุเต้าวนารามขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมกฤชพร จิราชัยธรและคุณโยมกุ๊บ ซึ่งเป็นเพื่อนกันเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งประการใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุ อันนี้ไม่ใช่ของน้องเหมียวลูกกินไม่ได้น้องปู่ไม่แกะนะลูกแกะไม่ได้ละเดี๋ยวเหมียวกินเนาะของน้องหมา ของน้องหมาน้องหมา <laughs> น้องหมาน้องเหมียวกินข้าวแล้วลูกกินข้าวแล้ว จ้าขอให้บุญนี้ทรงสุขและสุขปรารถนาทุกประการสาธุ